ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งครับ เป็นฮู้ดดูดควันครับ หรือฝาชีดูดควันครับ ตัวนี้ก็เป็นงานสั่งทำนะครับ ทำได้ ตามขนาดที่ต้องการครับ ตัวนี้ก็จะยาวอยู่ประมาณ1 เมตร 10 เซนครับผม ยาว1 เมตร 10 เซนครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟปิดเปิดครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟควบคุมมอเตอร์ครับผมตัวนี้ยังไม่ได้ต่อครับ ด้านในก็จะมีไฟส่องสว่างให้1ดวงนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีฟิลเตอร์กรองน้ำมันครับตัวนี้ก็ถอดออกล้างได้ครับเนี่ย มีหูหิ้วครับมา ตรงนี้ครับผม แล้วก็จะมีกระป๋องน้ำมันครับผม รองรับน้ำมัน นะครับผม อันนี้ก็เป็นงาน ลูกค้าสั่งทำครับรอติดตั้งครับผม สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Ch.Chaiyo เครื่องครัวสแตนเลสครับผม ร้านของเราก็ตั้งอยู่อำเภอเมืองครับจังหวัดเชียงใหม่ เบอร์ติดต่อก็ 090-9377442 ครับหรืออีกเบอร์หนึ่งครับ 064-3344860 ครับผม สินค้าก็จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ